ื่อข้าพเจ้าก,กราบดูแลข้าพเจ้าในรูปปั้นการถามท่าน,น,นว่าที่รูปปั้นเห็นหลวงปูว่าท่านมาดูประกายแก้มจากหลังจะรู้สึกสะดุ้งนั้นหมายความว่าอย่างไรเจ้าชายท่านว่าท่านมาเตือนให้ข้าพเจ้าจับก,กระสินโวนแก้มที่ข้าพุทธกับตกรรให้ไว้ให้ทรงตัวจะทำให้ผลการฝึกฟ้องขึ้นกว่านี้ แ่ขึ้นมาดูชั้นพรหมเห็นสถานที่ก็ดูเป็นสุขแต่เมื่อมาเทียบกับพระนิพพานแล้วชั้นพรหมนี่เหมือนกับว่ายังมีอะไรขุ่นๆวุ่นๆอยู่นิดๆแต่ก็บาจนทีเหมือนยังมีงานอะไรบางอย่างจะต้องทํากันจิตตอนนั้นบอกว่าพรหมทุกองค์ยังมีอะไรให้ต้องคิตต้องกักการกันบางอย่างส่วนพระน,นิพพานนั้นหมดกิจจริงๆ ลักษณะบรรยากาศดูโปร่งเบากว่ากันมากไม่มีการรับหน้าที่ไม่มีการตั้งหน้าที่นอกศึกษาท่านจะโปรดสงเคราะห์ให้เองทุกองค์เป็นอิสระแก่กันและกันแต่มีสิ่งหนึ่งที่สุดที่เด็กอย่างข้าพเจ้าจะไปร่วงู้ได้คือรู้สึกว่าบนแดนพระนิพพานนี่เ็นวิมานของหลวงพ่อใหญ่กว่าทุกๆหลังและมีลักษณะแลกกว่า จะเหมือนกับว่าท่านมีบารมีมากกว่าทุกองค์บนนั้นแต่จะผิดพลาดอย่างไรก็เจ้าขอพมาด้วยเพราะรู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนที่ขึ้นไปเห็นก้าะเจ้าขึ้นมากราบหลวงพ่อที่วิมานท่านเห็นท่านทรงจิวรนเลยกราบขอท่านดูเต็มองค์เพื่อเป็นการสอบติดตัวเองด้วยว่าจะรับได้ไหม ก็เห็นท่านดูหนุ่มสวยงามมากได้ยินท่านว่าแต่แกชอบเห็นท่านเป็นพระหัวล้านมากกว่าไม่ใช่หรือเหมือนท่านรู้ใจข้าพเจ้าไม่ตอบท่านนั่งบิดไปบิดมากรยามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็รู้สึกอายหลวงพ่อเวลาท่านล้อเล่นแต่พอท่านเตือนอะไรนิดอะไรหน่อยรู้สึกกลัวหัวหดเลยเหมือนกับว่าโดนดุใช่มากมายเป็นปกติเป็นอย่างนั้น พอท่านพูดจบก็เห็นท่านเป็นแบบพระภิกษุอย่างเดิมตัวเองก็รู้สึกกล้าพูดกล้าคุยมากกว่าที่จะเห็นท่านเต็มพระองค์อย่างสวยๆอย่างนั้นกราบถามท่านว่าหนูจะต้องอยู่ต่อจาก42อีกไหมเจ้าคะท่านว่าท่านจะศึกษาพระพุทธกัจจท่านดูและแต่ท่านนะลูกนะหลวงพ่อ พูดจบก็เห็นพระพุทธกะสบท่านเสด็จมาที่วิมานหลวงพ่อด้วยท่านว่าอยู่ไปเป็นประโยชน์นะที่จีิงอีกไม่นานถ้าจะมาก็มาได้แต่อยากให้อยู่ช่วยไปอีกหน่อยข้าพเจ้าจึงกราบรท่านว่าสุดแล้วแต่พระองค์ท่านเพราะรู้สึกเหมือนได้เป็นการสนองพระคุณพระองค์ท่านและหลวงพ่อด้วย ตอนนั้นดูกำลังใจตัวเองมันมีมากไม่ห่วงว่าจะตายเมื่อไรทั้งๆท,งที่ที่แรกอยากจะตายเร็วๆข้าพเจ้ากราบลาท่านมาก่อนรู้สึกท่านจะคุยอะไรกับหลวงพ่อก่อนจะออกจากวิมานหลวงพ่อกำลังจะไปดูของตัวเองรู้สึกว่าเห็นอยู่ไกลๆทูลถ,ถามพระพุทธกสย์ท่านว่าวิมานหนูไม่เห็นอยู่ใกล้หลวงพ่อเลย ท่านยิ้มอย่างเมตตาเมื่อเห็นลูกติดพ่อสามกำพันท่านว่าบนนี้ไม่มีไกลเมื่อถึงวันนั้นแล้วจะได้สมใจปรารถนาถามท่านว่าอยากเห็นหลวงพ่อที่ฮ่องกงท่านก็ให้เห็นท่านให้เห็นว่าร่างกายของหลวงพ่อเป็นพระอยู่ที่ฮ่องกงแต่ขณะเดียวกันกายแผวพาของท่านก็อยู่บนวิมานด้วย ท่านว่าแกต้องเอาอย่างพ่อเขาทางโลกเราก็ช่วยไปเราที่จะขึ้นมาก็ขึ้นมาได้ท่านตรัสเท่านี้เข้าไปเจ้ารู้สึกไม่วิตกเลยว่าจะอยู่จนงอมสักกี่ปีก็ได้ก็จะอยู่ได้ถ้าทําประโยชน์ให้กับโลกได้เต็มที่สุดท้ายกราบถามท่านว่าลูกขอถามถึงพี่ๆและเพื่อนๆที่ปฏิบัติกันด้วย ว่าหลายคนกังวลในการฝึกวิธีนี้มากท่านว่าไปบอกเขาว่าถ้าจะไปโดยไม่พลาดต้องใช้เวลาหน่อยเพราะไม่ได้ฝึกฝนมาก่อนคนใดที่ปฏิบัติตามคำหลวงพ่อได้แน่ทุกคนระหว่างนี้หลังจากนั้นก็รู้สึกเหมือนกำเพิ่มหลับในไปจิตคงตกมาอยู่แค่อุปจารสมาธิพระรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงคนพูดคุยกันงุงหนิง แต่จับไม่ได้ว่าเป็นคำอะไรคล้ายๆมีคนมาคุยข้างๆพอได้สติเตือนตัวว่าถ้าจะหลับในก็เลยจะขอออกจากสมาธิดีกว่าแต่ก่อนขอขอออกขอทรงจิตให้มั่นกราบสมเด็จองค์ปัจจุบันก่อนกลาบเสร็จยังไม่อยากลืมตาว่าจะนั่งเฉยๆสักครู่ค่อยลืมตาก็ปรากฏเป็นแสงสว่างโพร,รงตรงหน้า ถามตัวเองว่านี่มันที่ไหนก็รู้สึกว่าที่ใกล้ๆที่บูมาพระในห้องเรานี่เองตรงหน้าเรานี่แหละภาพพระค่อยๆชัดขึ้นรู้ว่าเป็นองค์พระพุทธกสุกท่านประทับยืนเห็นพระพักได้ลีลาสมัยท่านเป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธชินราชในขณะนั้นข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกว่าเป็นองค์ท่านด้วยแต่ไหนแต่ไรมาข้าพเจ้าก็เห็นภาพในสมาธิครั้งแรกเป็นองค์พระพุทธชินราช และชอบเพ่งเป็นกระสินให้จำติดตามมานานแล้วะ้องสึกจะจำได้ง่ายกว่าปางอื่นวันจันทร์ที่ห้าแรมเจ็ดข้ามเดนเก้าีมาเสงขับจ้าขึ้นไปกราบหลายๆองค์จะขอบับนทึกเป็นเรียงตามไปที่ไปกราบดังนี้สมเด็จองค์ะถมท่านตรัสว่า เป็นยังไงลูกใช้ปัญญาพิจารณาดูนะตัดความสงสัยเสี้ยทุกอย่างเป็นของแท้ท่านแม่จิตว่าลูกจะต้องได้ทำประโยชน์อีกมากพอมากราบท่านแม่สีท่านแม่สีก็เตือนว่าขึ้นชื่อว่าความดีแล้วอย่าก,กลัวสิ่งที่น่ากลัวคือความชั่วใช้ได้แล้วไม่เสียแรงเป็นหลาน ่านแม่สีใหญ่คือท่านย่าใหญ่ท่านตรัสว่าต่อไปนี้เจาจะได้สร้างกุศลเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆไม่มีการลดแล้วท่านปล่กพระอินท่านบอกว่าที่เห็นเป็นวานะที่นอนชั้นจิตไม่สายเต็มที่ก็เห็นเป็นอย่างนั้นวันนี้ท่านให้ดูอีกครั้งหนึ่งเห็นว่ากว้างขวางกว่าลักษณะเดิมมาก มันเป็นเหมือนวอก็จริงแต่ว่ามันกว้างกว้างใหญ่เหมือนปราสาสตรมากกว่าท่านท้าวเวสุวรรณถามท่านว่ามีดหมอที่ผูเช่ามานั้นวางอยู่บนพานอย่างนั้นถูกต้องหรือเปล่าท่านว่าไว้บนที่บูชาแล้วเป็นใช้ได้ท่านหลวงพุทธขอท่านดูอาจารย์ทัพมณีไม่ที่ข้าพเจ้าเคยฝึกกับท่านมาก่อนก่อนจะพบหลวงพ่อ แต่ก็ไปสงสัยในวิธีการปฏิบัติเลยทิ้งมาเสียก่อนท่านเพิ่งจะตายเมื่อวานนี้เองขอท่านแล้วก็ปรากฏให้เห็นว่ายืนอ,อยู่นุ่งกางเกงสีจก,กีเสื้อสีขาวยืนทำหน้าไม่สบายนะพอเห็นข้าพเจ้าได้ยินท่านว่ารัชมีช่วยท่นทีข้าพเจ้าขอหลวงพุทธท่านอย่าให้อาจารย์ได้รับโทษเลยด้วยการขออุทิศ ผลกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้วแต่ชาติก่อนจนถึงปัจจุบันอุทิศตามแบบที่หลวงพ่อสอน ngôn พูรทมสีหน้าเฉยเฉยข้าพเจ้าคิดว่าอาจารย์จะมีความไม่ดีอย่างไรนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ท่านก็เป็นผู้มีพระคุณสำหรับข้าพเจ้าอย่างน้อยข้าพเจ้าก็รับนิสัยจากอาจารย์ทักทั้งริ่มถือศีลห้ามาตั้งแต่บัดนั้น อาจเป็นด้วยพรของท่านย่าที่ให้ไว้ก็เป็นได้ทำให้ลุงพุทธท่านไม่ว่าอะไรในข้อที่ว่าให้มีความกระตันอยู่เป็นเลิศทุกที่จะตอบสนองพระคุณแก่ผู้ใดแล้วก็จะต้องทำได้อย่างเต็มที่เท่าที่ใจต้องการอาจารย์ทัศสารภาพว่าได้ทำตนไม่สมกับเป็นที่เคารพของลูกศิษย์และปฏิบัติไปไม่ใช่เพื่อให้หลุดพ้นเป็นการ ปฏิบัติไปในด้านถือความวิเศษมากกว่าข้าพเจ้าฟังแล้วก็สลดใจจึงอธิษฐานขอบุญกุศลจงเป็นผลให้อาจารย์ท่าไปาสู่สุขติเถิดระหว่งางรอคําตัดสินนี้คิดท่านนั้นก็เห็นว่าร่างกายท่านสวยขึ้นมากกว่าเก่าหลวงพุทธว่าให้ไปอยู่ชั้นจาตุเราดูว่าจะสร้างบรารมีเพิ่มเติมอีกไหม กราบลาหลวงพุทธท่านมาแล้วคราวนี้เห็นท่านยิ้มด้วยข้าพระเจ้าตรว n มาที่พระจุรามณีมากราบหลวงปู่ปานหลวงปู่ปานท่านว่าเธอเป็นสายหนึ่งของฉันต่อไปนี้เธอจะได้สงเคราะห์คนเพิ่มขึ้นทําตนให้เป็นตัวอย่างเข้าวสยามธนงตนถามท่านว่าบาีสิทธิ์ของหนูตอนนี้บุก้างข้อไหนบ้างเจ้าคะท่านว่า ค่อยๆไปนะลูกนะรักษาอารมณ์นี้ให้ทรงไว้การใดทุกอย่างตั้งใจไว้วลยว่าจะทำเพื่อการสงเคราะห์ถ้าพเจ้าเมื่อกราบสมเด็จองพระพุทธกสบท่านปรากฏให้เห็นเป็นพระพิสุรูปงามพระพักท่านยิ้มสวยบอกไม่ถูกท่านว่าหลวงพ่อยิ้มของพ่อเธอคือฉันเอง ข้าพเจ้าก็พินิษพระพักพระหัตและพระวรากายองสมจริงบางที่หลวงพ่อพูดไว้สถรณรังสีศาสตรเป็นสีทองประกายเพชรภาพนี้เคยเห็นท่านครั้งหนึ่งที่บ้านท่านเจ้ากรมตอนหลวงพ่อบวสรงสงกร้าหเดือนที่แล้วมาแต่ตอนนั้นมันไม่แน่ใจว่าจะเป็นองค์ท่านคิดว่าเรานึกไปเอง แต่เห็นว่าท่านเสด็จมาจากทางปากประตูตอนที่ติดม่านขาวไว้และท่านตรงมาทางหลวงพ่อครับเจ้าขึ้นไปกราบหลวงพ่อท่านว่าเมื่อถึงเวลาใกล้สี่สิองแล้วเธอจะรู้เองว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้เห็นหลวงพ่อเป็นเหมือนพระพุทธเจ้าทั้งความรู้สึกตอนเข้าไปกราบและเีลาคำพูดของท่านท่านว่าเธออาจต้องตายแล้วเกิดใหม่เหมือนฉัน ถามท่านว่าหนูเห็นหลวพ่อที่ฮ่องกงไม่ทั่วเลยเพราะยังไม่คล่องใช่ไหมเจ้าคัะท่านว่าแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเธอจะเกิดความชำนาญขึ้นเรื่อยๆไม่เป็นไรหรอกท่านให้ดูหอระครังเห็นระครังใบกำลังดีไม่ใหญ่มากสายเป็นแก้วพอเข้าไปยืนก็รู้สึกมีลมพัดเย็นสบาย เหมือนระฆังกวางนล็น้อยได้ยินเสียงกรุงกริงสบายใจดีจริงๆท่านเมตตาให้ได้เห็นได้รู้รสของความสุขในแดนพระนิพพานโดยเฉพาะที่วิมานของท่านวิมานของท่านอื่นๆพระพุทธเจ้าไม่ค่อยกล้าเข้าไปเดินชมสุนทรีสุนท่าแต่ของหลวงพ่อนี่จิตมันบอกว่าท่านอนุญาตรายงานมองโน่นมองนี่เลยไปสักครู่หลวงพ่อว่าไปดูวิมานเธอสิ วันนี้เห็นบ้านทรงสวยเหมือนกันดูแพวแาวขึ้นเตียงนอนก็สายเป็นแก้วแต่ไม่ใช่แก้วเคลี้ยงเห็นเป็นลวดลายล,ายละเอียดๆคล้ายพวกลายกระนกอะไรอย่างนั้นดูเหมือนบาบางคิดว่าถ้าขึ้นไปนอนไม่รู้จะทานน้ำหนักไหวไหมคิดแค่นั้นก็เห็นปอขึ้นไปเครื่องนั่งเครื่องนอนอยู่บนนั้นเจยแล้วไม่เห็นว่ามันจะเปราะตรงไหนเลย แถมกายที่อยู่บนนั้นนึงสวยซะอีกด้วยเหมือนสาวอายุสิบปดหน้าตาหวานจ้อยไม่บิดบิบบุบบี้อย่างตัวตัวจริงๆเลยแต่ใจอยู่นิดที่อีกตอนจะเข้ามาเราเห็นตัวเราเหมือนตัวพระมากกว่าแต่พอไปนั่งบนเตียงกลายเป็นตัวนางไปได้แต่ที่รู้ว่าเป็นตัวเราเพราะไม่มีใครอยู่ในบ้านเราเลยนอกจากเราคนเดียวนั่งมองตัวเองอยู่นึกว่า บนนี้มีแต่สิ่งที่เป็นที่สุดของความดีความงามเลยกลายบนนี้รับกับสถานที่บนนั้นฉันใดกายขันห้าอันโศกรกก็รับกับโรคอันโสโมมฉันนั้นคิดไปคิดมาแล้วก็ให้เห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์โรเป็นทุกข์ไปเลยมากราบท่านแม่พ่สมพรพอกราบเสร็จท่านว่าเธอช่วยลูกฉันได้เหมือนกันนะ ท่านหมายถึงช่วยอาสามากราบถามให้อันนี้บอกไม่ถึงก็เต็มใจอาสาถามให้เองเพราะอะไรท่านว่านั่นน้องเธอบอกเขาว่าไม่นานจะได้เห็นท่านขยันเข้าอย่างงองแงกับหลวงพ่อมากนะท่านสงเคราะห์ให้มากแล้วทำให้ท่านสบายใจก,ก็เป็นกุศลของตัวก็เป็นญามากราบท่านิงริภาวดี กราบถามท่านว่าหนูคิดว่าคุณหญิงสุวรรณาพาคุณยากฝากถามถึงท่านหญิงจะโปรดสงเคราะห์อ,อะไรถึงเธอบ้างไหมท่านหญิงให้บอกว่าไปบอกพี่ย่องว่าพี่ย่องใกล้จะมาอยู่กับหญิงแล้วที่พี่ย่องนึงกถึงได้อยู่แล้วการกระทําของพี่ย่องเป็นปูนุ้สุนทั้งสิน้นถ้ายังไม่เห็นองค์ของหญิงก็อยากเสียใจข้าพเจ้าไปกราบ ผมเด็องปัจจุบันมากราบท่านก็พอดีเห็นท่านแม่จิตมาด้วยท่านว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะท่านหันไปตรัสกับท่านแม่ว่าลูกเขาจะหนีแล้วท่านแม่ว่าเหมือนท่านดีใจด้วยจะค่ะแต่ยังห่วงอยู่อีกคนท่านว่าอย่างนั้นแต่พอจะถามว่าใครก็ไม่มีคำตอบเลยคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่เราควรจะรู้ วันอังคารที่หกแปดข้ามเดือนเ้าวันนี้เป็นวันพระแต่เราได้แค่สิงแปดแค่ช่วงกลางคืนเพราะตอนเย็นลูกเกิดร้องห้เป็นพิเศษถ้าแม่ไม่ยอมกินข้าวเย็นด้วยคิดว่าไม่เป็นไรสิงไม่ขาดแต่ถึงไม่ขาดก็รู้สึกว่าแหวงแหวงไปหน่อยโทษของการกินข้าวเย็นก็เกิดให้เป็นอุทาหรณ์ทันทีคือปกติ สองท่วงนี้เราจะรู้สึกกระปรีก้กระเป่ากำลังใจดีในการทำสมาธิแต่วันนี้ชักเป็นนงง่วงง่วงนิดๆในกำหนดนิดิตกสินและภาวนาไปตกดึกหน่อยลูกยิ่งกวนหนักประกอบกับเราง่วงด้วยเล่านิทานให้ฟังก็แล้วอะไรก็แล้วจะไม่ยอมหลับวันนี้เลยถึงต้องทะเลาะก,กับลูกความกวัวกสินจะหายไปถ้าเรามีโทสะ ตีลูกไปก็นึกถึงระสินไปเห็นยังสุขสว่างก็ยังไม่ถึงกับเสียกำลังใจนะักแต่ก็มานึกว่าเราเร็วเส้นแล้วที่่อยให้มีโทสะแต่ถ้าเราไม่ดูแกตามใจแกก็กลัวจะเสียไปอีกนึกไปนึกมาขอกำหนดระสินไปจนหลับวันพุธที่เจ็ดวันนี้ตื่นตี 4, นสี่ครึ่งสวดมนต์ไหว้พระแล้ว นึกถึงความแรวของตัวขอขึ้นปตะกราศเมเด็จองค์ปฐถท่านตรัสว่าจะไม่บอกว่าดีหรือชั่วให้เราไปคิดเองแต่เรื่องที่แล้วก็แล้วกันไปอย่ากเก็บมาเป็นสิ่งกังวลใจจิตจะหมองมาหาท่านแน่วันนี้ท่านรออยู่ก่อนแล้วท่านปลอบใจว่าไม่ใช่ความผิดหนักหนาอะไรทำไมไม่พิจารณาขันห้าทีแรกท่านให้ลืมไปเสีย ตอนหลังท่านสั่งให้บันทึกไว้เตือนตนว่าลักษณะอย่างนี้จะทำให้จิตมองได้ท่านพามากราบท่านแม่สีตอนมาที่นี่ไม่กล้าใครมาเลาะเรื่องเราขาดการพิจารณาอาหารในปฏิกูรสัญญาเมื่อเย็นวานคือลูกเราให้นั่งทานข้าวด้วยนั่นเรื่องหนึ่งแต่ถ้าขนาดเอาทานไปพิจารณาไปด้วยก็เท่ากับได้กำไร ที่ทำอย่างเมื่อวานนี้เท่ากับขาดทุนไปแล้ววันนี้เรามีความรู้สึกไม่กล้าไปเที่ยวไหนว่ามากลับหลวงพ่อแล้วจะกลับมาถึงหลวงพ่อท่านเฉยๆไม่ดูแต่ก็ไม่ยิ้มท่านี้ที่เรากลัวนักกลัวหนาะท่านว่าวันนี้เป็นการทำโทษไม่สอนไม่ต้องไปเที่ยวไหนวันนี้ให้ำกำหนดโดยสินให้ทรงตลอดวัน ้าพเจ้าก็รับคำไม่เสียใจก็คิดว่าโทษอันนี้ยังน้อยไปสําหรับสิทที่เลวของข้าพเจ้ากราบพระพุทธเจ้าสมเด็จบองปัจจุบนันแล้วก็กราบตอนลืมตามองดูรูปขงพ่อและหลวงปู่บนที่บูชาเห็นท่านไม่ดุแเลยไม่เสียกำลังใจเท่าใดนะักวันเสาวที่สิบแรมสิบสองค่ำ าสมเด็จแล้ววันนี้เห็นพระวรกายท่านไม่สุขสว่างเหมือนเคยจึงขอจกมิมิจจะสินใหม่ถอยออกมาใหม่จนจิตทรงจันใจแล้วจึงเห็นขอเห็นท่านวันนี้ครานี้ก็เลยเห็นแผวคราวเต็มพระองค์ขออนุญาตท่านมาศึกษาในแดนนี้ตั้งต่เทพสมและพระนิพพานพอท่านอนุญาตแล้วจึงลงมาหาท่านแม่ ท่านแม่สิบเตือนว่าสังขารหลวงพ่อเป็นทีมากท่านสอนอะไรเรียนให้หมดลูกเรียนได้อย่าท้อถอยทำกำลังใจให้มั่นก่อนกลับท่านอาดอกไม้เหมือนแก้วบางๆโปรง่งๆทัดถูให้ดูปริยาท่านอ่อนหวานมากข้าเจ้ามากลับแม่สี ท่านท่านเมตตาให้กำลังใจว่าใช้ได้แล้วก็ลงมาหาท่านเว่สุวรรณท่านว่ามีดหมอน่ะถึงเวลาแล้วจะรู้เองว่าจะใช้ได้เมื่อไรแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรข้าพเจ้าถามถึงคนไข้ที่โรงพยาบาลคนหนึ่งเขาเล่าว่าถูกผีตายโหงผู้หญิงเข้าและได้ไล่ผีออก ก็เลยต้องแขวนพระไว้ที่คอมาตรวจหัวใจที่ห้องลูกกลัวรักษาโรคลกูกว่าคาถารักษาโรคให้เขาแล้วแต่ขณะว่าคาถาตัวเองก็ขนลุกอยู่สักพักถามท่านว่าเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรท่านว่ามันยังอยู่และท่านมาเราจึงรับสัมผัสรู้สึกว่ามันไม่ใช่เล่นเหมือนกันเราอาจพังทัดและเสร็จมันแน่ถ้าท่านจึงมาช่วย ท่านเวทว่าลูกจะได้พบกับคนไข้คนนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าพบก็ช่วยเขาไปตามนั้นวันที่บันทึกในสมุดนี่มันเป็นวันเสาร์ที่สิบหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้พบคนไข้คนนี้อีกเลยสอบถามก็ได้ข่าวว่าเขากลับไปแล้วก็เลยคิดว่าเขาคงหายแล้วแต่วันที่มาบันทึกเทสวันนี้เป็นวันที่สามสิบ สามสิบกันยายนเมื่อวานนี้เองวันที่ยี่สิบเก้านี้เองที่เขามาที่ห้องข้าพเจ้าอีกพอเห็นทันข้าพเจ้าก็สะดุ้งทันทีคือนึกถึงคำท่านแวกขึ้นมาว่าเขากลับมาอีกจนได้คราวนี้เข้ามาตรวจเรื่องอื่นข้าพเจ้าก็เลยใช้คาถานั้นช่วยเข้าไปด้วย พอดีบันทึกมาถึงวันนี้ก็มีเรื่องเมื่อวานมายืนยันให้ทันทีต่อจากข้าพเจ้ากราบพระนเวศแล้วเจ้าก็ขอพบท่านทั้งสี่จะขอถวายตัวอะไรทรงนองนั้นก็เห็นท่านยืนเนืองกันกราบท่านทุกกองถามพระนามท,านท่านเรียงไปดังนี้คือท่านถท้าเวสุวรรณท่านท้าวิลุมหกวิลุมปัก แต่องค์ที่สี่นี่ข้าพเจ้าไม่จําชื่อท่านไม่ได้หมายถึงปกติจําชื่อท่านไม่ได้ก็เลยกราบถามท่านท่านว่าชื่อท่านคือท้ากุเรปันข้าพเจ้าไม่แน่ใจถามท่านว่าอะไรนะเจ้าคะท่านบอกกุเรปันแล้วก็ยิ้มยิ้มข้าพเจ้าก็เลยกราบลาท่านแล้วก็ถอยออกมากราบท่านว่าถ้าหนูทำผิดอะไรผิดพลาดไปขอท่านทั้งสี่อภัยและเตือนด้วย ที่ท่านที่องค์ยืนซ้ายสุดที่ชื่อท้าเกลยปันท่านว่าเออมันรู้จักฝากเนื้อฝากตัววันนี้เห็นเพื่อนนางฟ้าองค์นั้นที่ชื่อดาราวดีเธอทักว่าเป็นไงจ้าเธอหายไปฉันมาให้เห็นเมื่อคืนชัดไหมคือเมื่อจะล้มตัวลงนอนเห็นใบหน้าหนึ่งชัดเจนู้วว่าไม่ใช่ท่านแม่พอนึกปุ๊บจิตก็บอกว่าเป็นดาราวดีแต่ง,ง่วงนอนไปซะก่อนก็เลยหลับไป ท่านว่าฝากความคิดถึงไปถึงเพื่อนเพื่อนฉันด้วยนะเพื่อนเธอนั่นแหละเลยถามท่านว่าจะให้บอกใครจะครัในเมื่อเพื่อนเพื่อนเยอะแยะเธอว่าก็อย่าเปี๊ยกแม่ตุ๋งอย่าแต่งด้วยส่วนแม่จิตหน่ะเข้าลนึงฉันแล้วข้าพเจ้าถามเธอว่าอยู่บนนี้ฟังธรรมบ้างหรือเปล่าเธอวาา่าบ่อยเช้า เราก็ชวนเธอให้มาฟังหลวงพ่อหลวงพ่อจะมาสอนพระกรรมฐานในวันที่ยี่สิบนี้ท่านว่าหลวงพ่อสอนเชื่อที่ไหนท่านขึ้นมาข้างบนทุกทีเวลาพวกเธอมานั่งกันฉันก็มาแทบทุกครั้งพวกเรามากันเยอะตามสมเด็จท่านจะมากราบท่านปู่พระอินขอเห็นผิวกายท่านว่าสวยงามแค่ไหนเพราะทุกครั้งไม่ทันสังเกต ท่านได้เห็นแขนข้างขวาเป็นสีขาวอมเหลืองมือท่านไม้เหมือนผู้ชายเลยนิ้วเรียวสวยงามเจ้ามากราบหลงปู่ปานท่านว่าเธอนาลูกดิงดำเขานะเอาอย่างพ่อเขารวงวิทยะอุตสาหะเป็นเลิศม,มาเที่ยวบนนี้ได้ประโยชน์วิปัสสนาญาณจะกล้าขึ้นใช้ปัญญาพิจารณาตามไปนะลูกนะพูดจบท่านก็โยนดอกบัวมาให้ รู้ว่าท่านให้พิจารณาแบบลูกชายในช่างทองเพราะบนิ้่พระของข้าพเจ้าเองก็มีดอกบัวเหี่ยวๆอยู่ดอกหนึ่งท่านเทศเทิพย์ว่าได้รับบัญชามาให้ส่งให้ข้าพเจ้าเมื่อเดือนที่แล้วจึงเก็บไว้บนที่บูชายอย่างนั้นอันนี้ท่านมาเตือนให้เอ,อาใช้เป็นเครื่องพิจารณาได้อย่างดีมากราบท่านย่าใหญ่ท่านว่าย่าไม่ต้องการให้กลัวเลิกกลัวได้แล้ว ท่านดึงมือให้มากราบบนตักข้าพเจ้าได้ทีเลยกอดเอวท่านไว้ตอนนั้นหายกลัวเป็นปรตทิ้งเนยท่านว่าหลานย่าไม่เสียหรอกอย่ากังวลใจทำตามพ่อท่านสอนนะลูกนะอยา่าฝืนคำสั่งเจ้าก็ดื้อยู่มากเหมือนกันข้าพเจ้ามากราบหลวงพ่อท่านยิ้มเกือบจะหัวเราะรู้สึกท่านใจดีเป็นพิเศษ ท่านว่าทำเป็นกลัวฉันเดี๋ยวเขกบาลให้หรอกฉันถามอะไรก็ตอบเป็นเลยทำมาอึกอัก,อกจะไปทันการอะไรแกมันยังไม่หายเื่อเรื่องที่จะบันทึกต่อไปเป็นความสงแคลงใจของข้าพเจ้าอยากจะขอท่านทดสอบเกี่ยวกับความรู้สึกบนแดนทน่านพานแต่จะเล่าไปเรื่องมันคงยาวจึงขอบันทึกในเทปหน้าต่อไป